มา วันนิวัฒน์วันนิวัฒน์คือหลังสั้นไปหน่อยครับโดนตัดมาได้โอ้โหแล้วมีความเร็วครับควบมาอาทิพงศ์แล้วตวัดลูกนี้ยิงลูกแล้วเรียบร้อยเลยครับ
ดูภาพช้าจังหวะลุยของอธิพงศ์แล้วตบเข้าในครับแปด้วยขวาไม่เหลือซากครับ
โอ้ความเร็วของอาทิพงศ์ครับสวนกลับแล้ววิ่ง สปีดแซงมาเลยครับ เปิดมาแล้วยิงนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เอาจนได้ครับแต่มุมของอธิพงศ์แล้วมาถึงเคลดอนเลยครับชาร์จเข้าไป หมดสิทธิ์ ทางเจริญพงศ์ที่จะเซฟนะครับ
ไปทางแคบตรงนั้นโดนตัดมาได้อาทิพงศ์ถึงก่อนโอ้โหเร็วจริงๆครับอาทิพงศ์แล้วไหลมาเครดอนยิงง่ายๆเลยครับ
ไม่มีอะไรแต่จะมาเจ็บจังหวะสไลด์ยิงเนี่ยนะครับดูภาพช้าตบเข้ามาแทบอินง่ายๆเข้าไปครับ ต้องชมนะครับอ่า
ต้องชมเลยครับคนนี้นี่เร็วจริงๆครับ
ครับ
อาทิพงศ์มุ่นพรายครับ ของมอภาค แล้วเสียตรงนั้นเครโอดอนยิงลูกนี้เรียบร้อยอีกแล้วครับ เจ็ดประตูต่อสามครับเครโอดอนเนโต้แล้วก็เป็นแฮตทริกของเขาในเกม
เกียร์ดอนเนโต ที่มาให้ ของอธิพงศ์นี่ครับ โอ้โหแล้วยิงเข้าไป